ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียน weather สื่อปฐมวัย by คุณครูนุ่นนะคะ weather สภาพอากาศ ต่อไปนะคะเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวกับสภาพอากาศ วัตถุประสงค์การเรียนรู้นะคะ เพื่อพัฒนาและเพิ่มทักษะคำศัพท์ภาษาอังกฤษค่ะ สามารถนำคำศัพท์ที่เรียนรู้มาใช้ได้จริงในการเขียนการอ่าน ใช้เวลาว่างให้มีประโยชน์ เพิ่มทักษะการเรียนรู้ด้านภาษา ฝึกการใช้ภาษาต่างประเทศในการสื่อสารค่ะ ต่อไปนะคะเป็นแบบทดสอบก่อนเรียนเรื่อง weather นะคะ หรือสภาพอากาศนะคะ ให้เด็กๆทำแบบแบบทดสอบก่อนเรียนก่อนนะคะ อันดับแรก ข้อที่หนึ่งนะคะ ให้เด็กๆดูภาพนะคะ ในข้อที่หนึ่ง What is the weather like? มีรูปพระอาทิตย์นะคะ แล้วก็รูปปลอด ช้อยข้อที่หนึ่ง hot ข้อที่สอง rainy ข้อที่สาม snowy เด็กๆจะเลือกคำตอบข้อไหนคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สอง What is the weather like? มีภาพก้อนเมฆ มีภาพฝนตกลงมานะคะ เราจะเลือกช้อยไหนดีเอ่ย ข้อที่หนึ่ง hot ข้อที่สอง rainy ข้อที่สาม snowy ค่ะ ต่อไปเป็นข้อที่สามนะคะ What is the weather like? เด็กๆสังเกตภาพนะคะ จะมีภาพก้อนเมฆแล้วก็ฝนตกลงมานะคะ เด็กๆจะเลือกข้อไหนเอ่ย ข้อที่หนึ่ง hot ข้อที่สอง rainy ข้อที่สาม snowy ข้อที่สี่ค่ะ What is the weather like? เด็กๆสังเกตภาพนะคะ จะมีก้อนเมฆแล้วก็จะมีรูปสายฟ้านะคะ มีฝนนะคะ เด็กๆจะเลือกช้อยไหนเอ่ย ข้อที่หนึ่ง hot ข้อที่สอง stormy ข้อที่สาม snowy ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นข้อที่ห้า What is the weather like? ให้เด็กๆสังเกตภาพนะคะ จะมีรูปอุณหภูมิ รูปหิมะนะคะ ช้อยข้อที่หนึ่ง hot ข้อที่สอง stormy ข้อที่สาม cold ต่อไปนะคะ เป็นการเข้าสู่เนื้อหานะคะ หลังจากที่เราทำ pre-test ไปแล้วนะคะ เรื่อง weather สภาพอากาศค่ะ
Cold. หนาว
ภาพแรกนะคะ ก็จะเป็นคำว่า cold ที่แปลว่าหนาวนะคะ
Cloudy.
มีเมฆมาก
คำต่อไปนะคะก็จะเป็นคำว่า cloudy นะคะ มีเมฆมากค่ะ
Sunny.
แดดจัด
คำต่อไปนะคะ sunny แดดจัดหรือแดดร้อนมากๆนั่นเองนะคะ
Windy.
ลมแรง
คำต่อไปนะคะ เป็นคำว่า windy ซึ่งแปลว่าลมแรงนะคะ เด็กๆสังเกตภาพนะคะ
Hot.
ร้อน
ภาพต่อไปนะคะ เป็นคำว่า hot ที่แปลว่าร้อนนั่นเองนะคะ
Rainy.
ฝนตก
ภาพต่อไปนะคะ เป็นภาพ rainy ซึ่งแปลว่าฝนตกนั่นเองนะคะ
Stormy.
พายุ
ภาพต่อไปนะคะ เป็นภาพ stormy นะคะ แปลว่าพายุ ซึ่งแตกต่างจากภาพที่เป็นฝนตกนะคะ ให้เด็กๆสังเกตดูที่ภาพนะคะ
Foggy.
มีหมอก
คำต่อไปนะคะ foggy นะคะ แปลว่ามีหมอกนะคะ หมอกจะอยู่ด้านหน้าของรถนะคะ ให้เด็กๆสังเกตภาพนะคะ
Snowy.
เต็มไปด้วยหิมะ
คำต่อไปนะคะ เป็นคำว่า snowy นะคะ เด็กๆสังเกตในภาพจะเป็นหิมะทั้งหมดเลยนะคะ ต่อไปนะคะ จากที่เราเรียนกันแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะทำแบบทดสอบหลังเรียนเรื่อง weather สภาพอากาศค่ะ เริ่มทำได้เลยนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ What is the weather like? เด็กๆสังเกตภาพจะมีพระอาทิตย์แล้วก็ลูกประหลอดนะคะ ซึ่งมีอากาศที่มันจะร้อนมากๆ เด็กๆจะตอบข้อไหนคะ ข้อที่หนึ่ง hot ข้อที่สอง rainy ข้อที่สาม snowy ข้อที่สองค่ะ What is the weather like? ให้เด็กๆสังเกตภาพนะคะ เด็กๆจะตอบข้อไหนเอ่ย ข้อที่หนึ่ง hot ข้อที่สอง rainy ข้อที่สาม snowy ต่อไปเป็นข้อที่สามค่ะ What is the weather like? เด็กๆสังเกตภาพนะคะ ตอบข้อไหนเอ่ย ข้อที่หนึ่ง hot ข้อที่สอง rainy ข้อที่สาม snowy ค่ะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ What is the weather like? เด็กๆสังเกตภาพนะคะ ข้อที่หนึ่ง hot ข้อที่สอง stormy ข้อที่สาม snowy ค่ะ ต่อไปเป็นแบบทดสอบข้อสุดท้ายของเรานะคะ What is the weather like? เด็กๆสังเกตภาพค่ะ ข้อที่หนึ่ง hot ข้อที่สอง stormy ข้อที่สาม cold หลังจากทำแบบทดสอบหลังเรียนแล้วเด็กๆดูคะแนนนะคะว่าได้เท่าไหร่ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณเด็กๆนะคะที่ให้ความร่วมมือค่ะ แล้วพบกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ